ย่าง
แล้วย่างเขา
ย่างเข้ามากันจุๆมันซี่
สี่สี่
ยู
โยโย่
ย่างออก สี
ว้าวด้วยว้าวด้วยจมด้วย จมจม
ต่อไป พอแล้วพอแล้ว
มาพบกับ PKS Michael คือเก่า ตอนนี้เขากลับมาอยู่ที่กองถ่ายของ MV เพลงอย่างวะฝาก
ฝากเจ้าให้เขาดูแล
เอ้ยบ่แม่น <laughs>
ฝากเขาใจค่าเรา
เออฝากเจ้าใจคาเล่าเนาะเออเดี๋ยวเราสิพาเข้าไปสัมภาษณ์นักแสดงนักฮ้องแต่ละคนเนาะ
ไก่งามของคนคนงามของกองไอที
มาพูดทำอินเลยไอ้เขียวเนาะ พูด <laughs> เอ้ยไอ้เขียวจักเด้เนาะ เออ
ออกจาก
จักแหละ
ออกจากแหละ
อดีตยูทูบเบอร์
เออ มื้อนี้มาเป็นอย่างมื้อนี้ทางกองถ่าย
ฮะ
มื้อนี้มาเป็นอย่างอยู่กองถ่ายนี่
มาเป็นคนเบิง
เป็นคนเบิ่ง แม่นว่ะมึงชื่อกันไหนมาถ่ายมื้อนี้
ผิวขาว
นิ้วเข่า ตายแล้วนิ้วเข่าเข่าดิเข่ามาแล้วฮะ
ไม่ขึ้น ใช้ฉากจะดิ
สาวอยู่ถึงกันดิ เออเดี๋ยวหยุดก่อนก็ได้
ไปเลย
แล้วตอนนี้เจ้าของเพลง ตุ้ยกลางนาเนาะ
สบายดีสบายดี
ทางนี้ตุ้ยกลางนาเป็น นักห้อง
เป็นฤทธิ์ดวง
เป็นสีดวงแน่เป็น
เออ
แน่โอ้
โมแมนเนาะโมแมน
ครับ
โมแมน
โอ้จะคัก
มีแต่มาใหม่เบิดเนาะ ผู้ชื่อกันไหนมามื้อนี้ไทย MV มื้อนี้
โอ้รู้สึกว่า ซับซ้อนหลายแล้วก็วุ่นวายแน่แล้วก็เมื่อยแน่แต่ว่าก็เต็มที่กันวันนี้คือว่าไอ้น้องกับทุกคนก็เต็มที่ม่วน ติดตามเนาะว่า
บอกเขาไปเต็มที่
เจ้าเต็มที่พูดแล้วเจ้า
จะเมา
ขาดสองหมากจะน้อยเอาหายสองหมากเนาะ
เออนั่นแหละโอเคล้างไหม
ล้างไหม
ไม่
โอเค
โอเค
จะได้กับฝากติดตามเนาะเพลงใหม่ครับ
เที่ยว
ติดตามเพลงใหม่เนาะทางช่องไอ้ตุ้ยกลางนาเด้อ
เที่ยว
โอเค ไป
ไป เดี๋ยวไปหาไอ้อาก้อยเนาะ พี่นะไอ้อาก้อยพี่นะ คนหล่อ บ่หย่อนเสียงบ่วะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออ
มาพบกับเพิงอาก้อยเนาะมื้อนี้กะน้องไม่เคินเพิ่นมานำ น้ำบ่าวเพิ่นเนาะเพิ่นว่า
ตุ้ยกลางนา
ไอ้ตุ้ยกลางนาเพิ่นมาจุดประสงค์กับมาถ่าย MV นี่เนาะเพิ่นมากะได้แต่วันศุกร์ว่าไงซะวันศุกร์เนาะมื้อนี้เพิ่นกะ มื้อนี้เป็นวันที่8เดือน3วันแม่ยิ่งกะเลยถ่าย MV ก็เลย
งามของแม่
มาแวะชมบุญกับชิเมื่อกอดแม่นะวันแม่ยิ่งเด้มื้อนี้เด้ชมบุญก็เป็นลูกที่ดีแน่นะ นี่แหละอาหารพวกเฮานี่เห็นแล้ว
บัดเจ้าได้เป็นลูกที่ยัง
ลูกที่ดีคือกันเฮาก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ได้
แต่ว่าคำซีเด้
ชัวร์มาก ชัวร์มากเลย
ลูกที่เฮียเหรอ
นี่แหละ
เนาะ ไอ้เพิ่งยังไงมื้อนี้มาห้องเพลงอยู่นี่
มื้อในห้องเพลงกันนี่ MV ก็เอาจักชีเป็นอะไรบ่มันสิลงโต้บ่กันบ่ลงโต้ก็คือว่าอะไรเอาเลย
เอาเลยเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ
แบบอินดี้อินดี้
อินดี้ลายเกินไปเลยบ่เฮา
ไปหิวข้าวแห้งเดี๋ยวสิกินข้าวก่อนเด้อข้าวหนึง แล้วจังสิไปสัมภาษณ์ไอ้อาหลีต่อแฮ
จักเด้
มือหัน
สมแต่แกง
มือหัน มือหัน กินก่อนหมู่เลย
สบายอะสบายมึงสิบอก
บ่ต้องสบายนะ มึงสบายหลายเทื่อแล้ว
ไป
โอ้
ก้อยเขากำ
แต่ซีนี่เขามากับปั่นกันหมู่แล้วเนาะ
หิวเข่า
อยู่เขาสันเพ
เฮ็ดเวียกนะ
เอ้าทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดห้องของไอ้อากอยแล้วเนาะเพราะว่า เราบ่ได้ถ่ายไอ้เขียวเอ้ยบ่แม่นเราบ่ได้ถ่ายไอ้หลีจักเด้เนาะแล้วก็บ่ได้ถ่ายไอ้คำศรีเนาะ เพราะว่ากินข้าวแล้วแล้วว่าสิถ่ายผู้เดียวก็จะเปิดเพลงก็เลย คันว่าเปิดเพลงมันก็ได้แต่ insert อะนะเพราะมันมีลิขสิทธิ์อิหยังซี้แหละเราก็เลยบ่ถ่าย ย้านมันติด มีแต่ โอกาสหน้าเนาะฝากติดตามเด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe เนาะใครที่เข้ามาเบิ่งยังบ่ทันได้กด Subscribe เข้าไปกดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ไมเคิลเฮ็ดคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าว่าไมเคิลสิเฮ็ดหยังกับไอ้เผิ้งอากอยหยังแหน่โอเค เด้อติดตามติดตามติดตามนะจ๊ะ